อ่ะวันนี้จะเล่นเกม HalloweenVacation นะคะ จากค่ายค่ายอะไรวะ Spade โอเค เอามาพันห้านะคะ เราขอเล่นสิบห้าแล้วกันเนาะ ชนะ free spin นะคะไป โอเค ดูน่ารักน่ารัก อืม ดูเข้าดี เอาเข้า scatter เลยเหรอหูเสียดาย เออ ไปดิ ได้สักอย่าง เออ โอ้โห นึกว่าเข้า scatter จะดี นึกว่าเข้า scatter จะได้ดี ได้แบบกระจิตลิดกระจ้อยร่อยสุดๆ ลองหมุนเองดูนะคะ อืมพันเก้าแล้วเว้ย เข้า โชะโอเค เอาไปได้สูงสุดพันเก้าเนาะ ตอนเข้า scatter ก็แบบ เอ้ยทำไมเราเล่นน้อยโห scatter ก็ไม่ได้ได้เยอะเลยตอนเราเข้าไป สุดยอด เล่นเท่าไหร่นะสี่สิบ จะลองดันขึ้นนะคะ ไม่รู้จะกลับขึ้นมาได้ไหม อ่า ยิ่งดันยิ่งไม่บาเลย โว้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ไม่เข้าหนักเลยนะ เสียดายวายว่ะ ลำพังให้เข้าตอนนี้ยังยาก อ้าว เข้า scatter อีกรอบจะดีไหมเนี่ย ขอร้องล่ะ please มา เออ กลับขึ้นมาให้หน่อยนั่นแหละ โอเค เอาอีก หมดนะคะ เออ รอบนี้ยังพอมาต่อชีวิตหน่อย โอเค ได้มาพันเจ็ดเป็นสองพันสองอ่ะ พอแค่นี้ดีกว่านะ เอามาเท่าไหร่พันห้าได้อยู่เจ็ดร้อยก็โอเค โอเค โอเค
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย